สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบัณฑิตสาวมือเก๋าเกินคาด มาพบกับบัณฑิตสาวอีกครั้งครับ ต่อสู้กับกระดานหมากฮอตขั้นเทพครับ บัณฑิตสาว มาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็ขอปะทะอีกนะครับ3กระดานเต็มๆเธอจะสามารถพิชิตได้กี่กระดาน มาชมครับกระดานที่1จะเป็นอย่างไร บัณฑิตสาวมือเก๋าเกินคาด มาชมว่าเธอจะมีพัฒนาการฝีมือของเธอจะ ขนาดไหนครับ ด่านที่1ก็ดูดีสูสีกันนะครับ จะจบยังไงลงเอยอย่างไร มาลุ้นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ ครับ บัณฑิตสาวโอ้โหวันนี้บัณฑิตสาวก็กินสิครับ กินที่จะได้เข้าฮอตดีกว่านะครับ ขั้นเทพ โอกาสยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงฮอต นะครับ นำซ้ำก็ยังจะมากินฟรีอีกโอ้โห มือเก๋าครับมือเก๋า บัณฑิตสาวนะมือเก๋าเกินคาด นี่ครับกินฟรีไปแล้วครับ โอ้นะครับแหลกอย่างนี้ก็ จบแล้วครับกันเทพไม่มีที่ไปแล้วครับ เรียบร้อยบัณฑิตสาวนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ต่อไปครับ กระดานที่1ค่อนข้างจะง่ายดาย กระดานที่2จะเป็นอย่างไรติดตามครับ ท่านสามารถที่จะโหลดหมากฮอตขั้นเทพหมากฮอตออนไลน์มา เล่นเพื่อประลองฝีมือได้ครับ นะครับ บัณฑิตสาวมือเก๋าป้องกันตัวได้นะครับ ไม่ยอมให้โยนกินฟรีได้ ง่ายๆ ครับแลกเลยครับ เข้าแลกอย่าง ไม่เกรงกลัวหมากฮอตขั้นเทพ ครับลุยไปเลยนะครับ เข้าสกัดอีก ขั้นเทพมายากนะครับ ทุกตัวถูกสกัดหมด ขั้นเทพแรก แลกแล้วครับ แลกก็มุ่งหน้าที่จะมาเข้าฮอตแต่ว่าบัณฑิตสาวคงไม่ยอม นะครับนี่ เรียกว่า หลบออกหมดนะครับ ขั้นเทพไม่รู้จะไปยังไงล่ะครับคราวนี้ เอาไปสกัดไว้อีก หมดทางไปครับเป็นการต้องสังเวยฟรีให้ สำหรับขั้นเทพนะครับ สังเวยให้ครับฟรี หาทางที่จะเข้าฮอต จะเข้าได้หรือเปล่า โอ้โห ค่อนข้างจะยากแล้วงานนี้นะครับ บัณฑิตสาวก็คงจะเล่นงานอย่างแน่นอนนะครับ ครับนี่ครับ ขั้นเทพ สังเวยอีกตัว สังเวยไหมครับ คิดนาน สังเวยจริงๆครับ โอ้โหอย่างนี้ขั้นเทพหมดตัวแล้วครับ หมดตัว ถูกแลกกินสามเกลี้ยงกระดานเลยครับ 1 2 3โอ้โหชนะอีกแล้วครับบัณฑิตสาวขึ้นนำ 2-0 ครับ ด่านที่3ด่านสุดท้าย ด่านที่3กระดานสุดท้ายนะครับจะเป็นอย่างไร นะครับ บัณฑิตสาวทำได้ดีมากในกระดานที่2กระดานนี้ก็ ขั้นเทพก็คงไม่ยอมง่ายๆนะครับ คงจะไม่ยอมให้ แพ้ชนิดว่า ไม่มีแต้มเลยนะ อย่างน้อยก็ตีตื้นขึ้นมาสักแต้มหนึ่งยังดี ยุ่งอยู่แล้วครับ แพรวพราวมากสำหรับบัณฑิตสาวนะครับ ก็เรียกว่ามือเก๋าแล้วล่ะครับบัณฑิตสาว เดินอย่างนี้ดูออกว่ามือเก๋า มือเก๋านะครับ ครับเดินสกัดอีกนะครับ ทำให้ขั้นเทพเดินยาก นี่ครับ ขั้นเทพเดินยากแน่ๆครับ เผลอเข้ามา6นะขั้นเทพถ้าเผลอเข้ามา6โดนอีกนะ แต่คงไม่มานะครับก็คงจะไปหลบหลีกเข้ามุมนะครับ ซึ่งก็ตันอยู่ดีครับเข้ามุมไปอย่างนั้นก็ตัน ทางตันแล้วครับบัณฑิตเรียกว่า บัณฑิตสาวเล่นงานจนขั้นเทพ ทางตันแล้ว เขากินฟรี ครับ กินฟรีอีกนะครับ ขั้นเทพจะเข้าฮอตได้ไหม ขั้นเทพทำไงครับเขายังไม่ยอมเข้าฮอต คงจะหาทางเข้าฮอต ครับ บัณฑิตสาวก็คงนะครับลองหลอกดูว่าขั้นเทพจะเข้ามาที่มาตาเก้าไหมครับ มาเก้าไหม ไม่จริงครับถ้ามาเก้าก็โดนกิน นะแลกตัวกินคืนให้สะใจนะครับ หมากมากกว่าก็ได้เปรียบ รอขั้นเทพยกธงขาวตอนนั้นเองนะครับ งานนี้มีการยกธงขาวไหมครับ ยังไม่ยกง่ายๆครับขั้นเทพยังมีแรงฮึดอยู่ ถึงแม้หมากจะน้อยกว่าก็จริง แต่ว่าแรงฮึดยัง ฮึดอยู่นะครับ จะเผลอก็แล้วกัน ถูกฆ่าฮอตตายได้เหมือนกันนะครับ ครับ เอาแล้วครับ ขั้นเทพ กล้าฆ่าคงไม่ฆ่านะครับเพราะฆ่าก็ ถูกฆ่าคืนอยู่ดี นี่ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหมากฮอสขั้นเทพ ในคลิปของมหาเก้านะครับ ขอบคุณบัณฑิตสาวที่สละเวลามาผลิตคลิปให้ในวันนี้นะครับ มาเล่น เป็นการทดสอบฝีมือ นะครับ บัณฑิตสาว ถือว่าเนียนมากเดินคราวนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ มาอยู่ที่ปลายแล้วสำหรับขั้นเทพมดนะครับ
อืม
ถูกฆ่าฮอต บัณฑิตสาวก็กำลังจะชนะ 3-0 ครับ ดูนะครับ จบเกม บัณฑิตสาวชนะ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ